พ่นต้องอย่างนี้ครับพ่นใบหยกเรา เขาจะมีเครื่องพ่นของเขา
ปรับแต่งได้เลยได้เลยไหนยังไง
เราพ่นออกแค่ไหนยังไง อันนี้ผสม ใบหยกกับ เคมี นะครับ
ใบหยกใบหยกใบหยก5
อัตรา
กระสอบ
ใบหยก5 กระสอบ
เดี๋ยวนี้เอา5 กระสอบไปสอบ
เคมี 1 กระสอบ เคมี 1 กระสอบ
ใช่ ยูเรีย1 สอบ
น้ำมากน้อยแต่งเอา
ยูเรีย 1 กระสอบอ๋อข้าวพันธุ์อะไรนะครับ MCG
MGG
อ๋อนี่หวานหนสอง
ครับ
หวานหนสองโอ้โหแต่กอดีกว่าไอ้บิ๊ก20เนาะ MG นี่แตกดีกว่านะ
นะ
เขียวปึ๊ดเลยอันนี้คือหวานหนสอง อายุเท่ากัน
เยอะเท่ากัน
โอ้ครับ
วันเดียวกัน
หวานวันเดียวกันเลย ก็ประมาณ40 วัน
นั่นแหละเพราะว่าวันที่ 3
โอ้โห ครับ
แต่มันเดี๋ยวนี้31แต่วันนี้11ก็ขาดอีกวันเดียวแล้วแหละตรงนี้เนี่ยได้ 40
อ๋อ 40พอดี โอ้โหงามกรึบเลยเนาะ แจ๋วเลยอ่ะไปดูต้นเขียวดีแท้ <laughs> ลองมาดูสิ โอ้ นี่ครับ แตกกออย่างงามเลยอ่ะ
โอ้
<laughs> มันแตกกอดีมากเลย
แต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกัน
แต่อันนี้รู้สึกมันเขียวดีจัง นะ
ก็ใส่ปุ๋ยก็วันเดียวกัน
เหรอ
เดียวกันเลย
วันเดียวหมดแหละ
อ๋อมันคนละพัน
คนละพัน
พันนี้มันเขียวปุ๊ดเลยเนาะ
ตัวนี้กิ่งทองไหมเนี่ยฉีดกิ่งทองไหม
ฉีด
ฉีดกิ่งทองรอบเดียว
อ๋อผิด
รอบเดียวเขาก็ฉีดไปเมื่อวันที่
อ่ะ
วันที่
โอ้โหนี่ MG ครับข้าว MG อันนี้กี่วัน 120
ฉีดเมื่อวันที่2
อายุข้าว120เหรอ
15
อะ
115
115
115 วัน
โอ้ MG 115 วัน โอ้ ข้าวพันธุ์ใหม่เนาะ
ข้าวแต่ละพันธุ์ไม่เหมือนกัน
นี่ครับการฉีด การพ่นเป็นอย่างนี้ครับ ใกล้ๆเลย โอ้ นี่ครับพ่นใบหยก
ประโยค
นี่เขาพ่นแบบนี้
ยอดเลยทีมงาน
<laughs>
ป๋าป๊อก
นี่ เขาพ่นใบหยกเขาพ่นอย่างนี้
ลงทุกจุดทุก
เดินล่องล่องล่อง
เลยผมยอมรับเลย
นี่เป็นกระบวนเลยเดิน
เป็นทีมงานเลย
นี่ครับ อ๋อนี่ครับนี่ครับ อย่างงามครับพี่น้องครับ
อันนี้โตนะพ่อ
โอ้โห นี่ครับ
นี่ก็แปลงนาลุงสวัสดิ์เหมือนเดิม
งาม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 เดี๋ยวปึ๊ดเลย อันนี้มันหนาไปไหม
ก็กำลังดี
กำลังดีนะ
นะไม่หนาวมาก
อ๋อไม่หนามาก
ว่าที่อนาคตคลังครับอำเภอเสนา
<laughs> ใช่ใช่
มีแห่งเดียวที่เดียว
<laughs> โอ้เขาเดินเป็นขบวนเดินหน้ากระดานเนี่ยนะ
ครับ
โอ้เดินไปสุดโน่นเลย นี่เท่าไหร่กี่ไร่เนี่ย
อันนี้20 ไร่2 งาน
20 ไร่2 งาน โอ้โห ผ่านมานี่มีแต่ทุ่งนาทั้งนั้นเลย
ที่ทุ่งนา
โอ้ทำนาเป็นอาชีพเลยเนาะ
ครับ
อยุธยานี่ทำนาเยอะที่สุดเลย นี่ครับพี่น้องครับ การพ่นปุ๋ย นะครับเขาก็จะมีเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับ นี่ใส่เข้าไปในกระบอก อันนี้มัน20 โล20ไหม
อะไรอ่ะ
ไอเครื่องพ่นเนี่ย
พ่น
อ๋อถ้าเอาถังพ่นเนี่ยตอนนี้มันถังใหญ่เลย
นะ
ถังใหญ่นะกูจะได้20 ลิตรใช่ไหม
อ๋อนะ เออ
ถ้าปุ๋ยเนี่ยจริงๆลูกใส่ได้หมดเลย
นะอ๋อ
50 โลที่ใส่ได้เลย
25 โล
หมดเลย
โอ้โห
ใครจะแบกหนักกว่ากันใช่ไหม <laughs> มันหนัก
ทีนี้เขามันว่าใส่ข้าวหนึ่งกระสอบมันเหลือนิดเดียวแต่นี้ปุ๋ยข้าวมันใหญ่มันแต่ข้าวเอาหมดแต่ปุ๋ยนี่ไม่ไหวมันหนัก
อืม อืม มันหนักโอ
ต้องลด้ตามส่วนลง
ตามส่วนไปประมาณไอ้อย่าง50
ใช่ใช่
โลก็ใส่มาเกิน30หรือ40 โลใกล้เคียงแต่ประมาณนั้นไอ้เยอะๆ50
อืมอ๋อครับ
โลก็เชือกขาด
อื
ก็กำลังดี
มครับ โอ
อ๋อ้
เนี่ยครับ โหเดินดีเร็วนะคนนั้นคนแรกไปถึงโน่นแล้ว
เขาเป็นหน้าของเขาไปเป็นหน้าเลย
<laughs> อืมโอ้โห นี่ครับ
โอ้นี่แผนกลำเลียงครับลำเลียง
<laughs> ลำเลียง
ลำเลียงปุ๋ยไปส่งให้
เอาปุ๋ยไปส่ง
ลำเลียงส่ง
เดี๋ยวไปส่งโน่นเลยหัวนาโน่นน่ะ
ตามจุด
ใช่ไปส่งหัวนา นี่ครับ ลุงวีกับลุงวัดนะครับ
ครับผม ครับ
<laughs> ผู้ทำ
เยี่ยมไม่เคยมาเลยเพิ่งมา